ทวิตเตอร์ปรับนโยบายห้ามแชร์พิกัดบุคคลอื่นแบนบัญชี &ElonJet ที่ตามเครื่องบินอีลอนแล้วทวิตเตอร์ปรับนโยบายด้านข้อมูลส่วนตัวใหม่ ไม่อนุญาตให้แชร์พิกัดของบุคคลอื่นๆ แบบเรียลไทม์โดยให้เหตุผลว่าอาจเกิดอันตรายต่อตัวบุคคลนั้นๆ ได้ส่วนการแชร์พิกัดของตัวเอง และการแชร์พิกัดที่ผ่านมาของบุคคลอื่นวงเล็บเปิดห้ามเป็นวันเดียวกันวงเล็บปิด ยังเป็นสิ่งที่ทำได้ นโยบายนี้ทำให้บัญชีที่ติดตามเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของบุคคล เช่น &ElonJet ที่ติดตามเครื่องบินของอีลอนและบัญชีลักษณะเดียวกันจำนวนหนึ่งถูกแบนอย่างไรก็ตาม มีคนตั้งข้อสังเกตว่าบัญชีติดตามเครื่องบินของคนดังคนอื่น เช่น &JeffBezosJet ยังไม่ถูกแบนในตอนนี้ อีลอน มัสก์ยังขยายความเรื่องนี้ว่าเป็นการแก้ปัญหา doxing วงเล็บเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือตำแหน่งของบุคคลวงเล็บปิด โดยเล่าเหตุการณ์ตัวอย่างว่ามีคนติดตามรถยนต์ของลูกชายของเขา X โดยเข้าใจว่าคนนั่นคืออีลอนเอง จนถึงขั้นขวางรถยนต์ไม่ให้ขับต่อไปได้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อบุคคลที่ถูกติดตามได้ We update our private information policy to prohibit sharing someone else's live location in most cases. Here is what changed and why. Twitter Safety (& Twitter Safety) December 14 2022 Last night, car carrying X in lava was followed by crazy stalker (thinking it was me) who later blocked car from moving and climbed onto hood. Legal action is being taken against Sweeney and organizations who support the harm to my family. อีลอน มัสก์ (& Elon Musk) December 15 2022 ที่มาบลูมเบิร์ก